สวัสดีครับ Rangers กลับมาสุดว้าวแบบคูณ 2 ในบ้านของเรา วันนี้เราจะเปิดศึกแห่งอุณหภูมิที่ต่างกันสุดขั้ว เรียกว่าเป็นคู่ปรับที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามกัน เป็นคู่ที่สูสีใกล้เคียงกันมากๆ นั่นก็คือ มุมแดงน้องคอฟฟี่มากับอุณหภูมิที่ร้อนแรงแผดเผา และมุมน้ำเงินน้องเป็นไทยมากับอุณหภูมิเย็นสุดขั้ว พี่โต๊ดก็สงสัยมานานแล้วว่าถ้าความร้อนมาประทะกับความเย็นฝ่ายไหนจะเป็นผู้ชนะ
ต้องเป็นความร้อนอยู่แล้วค่ะพี่โต๊ดเพราะว่าความร้อนเนี่ยมาจากพระอาทิตย์เพราะฉะนั้นเนี่ยพระอาทิตย์เนี่ยยิ่งใหญ่ที่สุดเลยค่ะ
แต่ความเย็นเนี่ยครับมันก็สามารถแช่แข็งได้หลายสิ่งหลายอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารซึ่งมันก็ทำให้เราสามารถเก็บไว้ได้นานมีประโยชน์มากๆเลยครับ
แต่ว่าความร้อนเนี่ยก็ไม่ได้มีแต่พระอาทิตย์อย่างเดียวนะยังมีเป็นแบบลองคิดดูนะถ้าเราจุดไฟแล้วเอาน้ำแข็งวางข้างๆเนี่ยยังไงน้ำแข็งก็ต้องละลายอยู่แล้วนะ
แต่ว่าพี่ลองคิดดูนะครับถ้าเกิดพี่ลองจุดไฟในกองน้ำแข็งนะครับพี่จะจุดติดไหมครับแล้วแถมน้ำแข็งครับมันก็ยังมีหลายประเภทไม่ว่าจะเป็นน้ำแข็งธรรมดาหรือน้ำแข็งแห้งแบบนี้ด้วยนะครับ
จะว่าไประหว่างน้ำแข็งธรรมดากับน้ำแข็งแห้งนี่มันต่างกันยังไงอะคะ
ท้าทายกันไปท้าทายกันมาจนเกิดมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของความร้อนและความเย็นกันเยอะขนาดนี้ งั้น มันต้องพิสูจน์ให้รู้เรื่องกันไปเลย โอเค
ไปเลยค่ะ
มนุษย์เรานั้นอยู่กับความร้อนและความเย็นมาโดยตลอด มนุษย์เริ่มค้นพบและรู้จักใช้ประโยชน์จากไฟมานานกว่า 800,000 ปีที่แล้วนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามนุษย์รู้จักไฟจากปรากฏการณ์ฟ้าผ่าลงพื้นหญ้าแห้งจากนั้นมนุษย์ก็เริ่มใช้ไฟเพื่อช่วยให้ความอบอุ่นช่วยทำอาหารให้สุกรวมทั้งช่วยป้องกันอันตรายจากสัตว์ในยามค่ำคืนความร้อนเป็นสิ่งที่ช่วยทำให้มนุษย์มีวิวัฒนาการมาเป็นมนุษย์ในยุคปัจจุบันนั่นเอง สำหรับเรื่องความเย็นนั้น มนุษย์ก็คุ้นเคยเป็นอย่างดี โลกเคยถูกปกคลุมด้วยน้ำแข็งคล้ายลูกบอลหิมะ ยุคน้ำแข็งมีสภาพอากาศที่เลวร้าย อุณหภูมิติดลบ มนุษย์หาทางเอาตัวรอดด้วยการนุ่งห่มหนังสัตว์ สร้างที่อยู่อาศัยป้องกันความหนาว แม้ว่าในปัจจุบันโลกจะร้อนขึ้นมาก แต่ก็ยังมีมนุษย์ที่สามารถปรับตัวอยู่กับอากาศที่หนาวเย็นสุดขั้วได้ นั่นก็คือชาวเอสกิโมนั่นเอง
นี่ค่ะพี่โต๊ดเดี๋ยวเราจะมาทำการทดลองเรื่องไฟกันค่ะ โดยจะใช้เชื้อเพลิงที่ต่างกันแล้วมาดูว่าไฟที่ลุกออกมาเนี่ยจะต่างกันยังไงค่ะ
ใช่ใช่ฉันก็อยากรู้ว่าแต่ละอย่างเนี่ยครับพอจุดไฟแล้วมันจะออกมาเป็นยังไง
แต่ว่าการทดลองนี้นะครับอาจจะเป็นอันตรายได้น้องๆอย่าลองไปทำตามเองที่บ้านนะครับต้องมีผู้ใหญ่อยู่ด้วยโอเคเราเริ่มต้นที่เชื้อเพลิงชิ้นแรกก็คือกระดาษนี้เลย
นี่ค่ะ
และเดี๋ยวพี่โต๊ะจะลองจุดไฟให้
เดี๋ยว ได้เลยค่ะ
ไปเลย ปึ๊บ และชิดเข้าไป
ไป
โอ
โอ
แล้ว
เค
เคมา
พร้อมนะ 1 2 3
ได้แล้วค่ะพี่โต๊ด ฮึด โอ้ยนี่แบบกระดาษเริ่มไหม้แล้ว
กระดาษมันดูจะแบบว่าดำๆขึ้นแล้วมันค่อยไฟลุกขึ้นมาหรือเปล่า
แต่ว่าไฟแบบว่าไม่ได้แบบว่าลุกขนาดนั้นเนาะ
แล้วก็ไม่ได้ลุกเร็วด้วยมันจะค่อยๆลามไป่เรื่อยๆใช่ไหมแล้ว
ใช
เป็นไง
มันก็มีกลิ่นนิดนึง
อุ้ยตอนนี้เหมือนไฟจะเริ่มดับแล้วค่ะพี่โต๊ด
กระดาษเนี่ยมันติดไฟง่ายแล้วมันก็แบบลามง่ายมากเลยใช่ไหม
งั้นเชื้อเพลิงต่อไปเป็นเชื้อเพลิงที่2นั่นก็คือ
น้ำมันพืชครับ
1 2 3
สองสาม
ลงไปแล้วติดไหม
อุ้ย
อุ้ย
มันไม่ติดเลยอ่ะ
ติดไหม
ใช่ค่ะ
แบบดูมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยใช่
ติดไหม
อืม
ไหม
ไม่ติดใช่ไหม
ใช่
ใช่ค่ะ
งั้นดูวิธีนี้ นี่เลย
นี่
และเดี๋ยวดูว่าจะเป็นอย่างไร ซึ่งข้างล่างมีน้ำมัน
ได้เลยค่ะ
อ่ะ นี่นะชุ่มน้ำมันเลย
ได้เลยค่ะ
1 2 3ติดไหม
ฮึบ อุ้ยนี่ไงติดแล้วค่ะ
โอ้
เห็นเปล่า
ใช่ใช่ใช่
เมื่อกี้มีน้ำมันอย่างเดียว
ค่ะ เฮ้ยแต่ว่าอันนี้บอกว่าไฟมันจะใหญ่กว่าตอนที่จุดจากกระดาษเนาะ
แล้วไฟมันก็ลามช้ากว่าด้วยมันดูติดแล้วก็ไฟติดแรงกว่ากระดาษใช่ไหมแล้วทำไมน้ำมันพืชแบบนี้มันไม่สามารถเผาไหม้ด้วยตัวเองได้มันต้องใช้กระดาษเพื่อที่จะมาเป็นแบบว่าชุบไว้ก่อนถึงมันจะติดนะ
พี่ว่ามันน่าจะใช้เป็นแบบชนวนอะไรอย่างเงี้ยบอกว่ามันไม่สามารถแบบเผาจากน้ำมันโดยตรงได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ไฟแบบว่าแรงมากเลยค่ะ
ถูกต้อง
ใช่ใช่ใช่แล้วแบบกระดาษมันดูไม่กลายเป็นเถ้าเท่าไหร่อ่ะมันจะยังดูกลายเป็นสีดำๆแล้วมันก็ติดไฟนานมากเลย
ใช่ใช่ ต่อไปมาถึงเชื้อเพลิงชนิดสุดท้ายนั่นก็คือแอลกอฮอล์จุดไฟ
ม
มันดูจะมีความเตือนแบบว่าไวไฟอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนี่ย
แค่นี้พอ ติดไหมติด
ติด
ติดแน่นอน
หนึ่งสองสาม
เริ่มติด
ค่ะ
หู
อุ้ยอุ้ย
เยี่ย
หู
โอ้โ
ไฟมันแรงแล้วก็
ม
ห
เร็วมากเลยแบบว่า
เป็นไง
เนี่ยไฟมันสูงมากเลยครับเนี่ยมันมาถึงนี่เลย
ใช่ค่ะ
น้ำมันกับกระดาษที่เทียบไม่ติดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
แปลว่าแอลกอฮอล์ที่เราใช้ในทุกวันเนี่ยครับมันก็สามารถติดไฟแบบนี้ได้ด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับ ตั้งแต่กระดาษนะครับมันก็จะมีความแบบว่ามีเขม่าแล้วก็มีควันที่ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มันลามไฟเร็วมากแล้วก็ดับเร็วด้วยนะครับ
ไฟที่เกิดจากการเผาไหม้สิ่งที่เป็นเชื้อเพลิงจะต้องมีอากาศมีออกซิเจนในการติดไฟ และเมื่อแบบมีความร้อนที่อยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสมและมีองค์ประกอบครบต่อให้จะเป็นกระดาษเป็นน้ำมันหรือว่าเป็นแอลกอฮอล์ก็กลายเป็นเชื้อเพลิงที่ติดไฟและก็ทำให้เกิดการเผาไหม้ได้นั่นเอง
อ๋อ
โอ้
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่ะพี่โต๊ด
อืม
ของไทยนะครับเราจะพากันไปดูกันว่าน้ำแข็งที่เราใส่ในน้ำดื่มเนี่ยครับ
ครับ
กับน้ำแข็งแห้งที่เราใช้ในการทดลองวิทยาศาสตร์นะครับมันจะแตกต่างยังไงทั้งที่มันก็มีชื่อว่าเป็นน้ำแข็งเหมือนกันนะครับเนี่ย
อืม เยี่ยม
โอเคนะครับเราก็จะมาสังเกตกันว่า
อืม
พอหลังจากเราทิ้งมันไว้นะครับมันก็จะเป็นยังไงนะครับ
รอดูรอดู
ได้ค่ะ
น้ำแข็งธรรมดาอันเนี้ยนะครับมันก็จะเริ่มแบบละลายแล้วก็มีน้ำไหลออกมาแล้วนะครับ
อืม
แต่ทั้งที่เรามาดูนะครับน้ำแข็งแห้งเนี่ยครับมันดูจะมีแต่ควันนะครับไม่มีอะไรเลย
อืม ใช่แบบว่าไม่ละลายเลยเนาะแต่จะเป็นแบบว่าเป็นไอขึ้นมาแทน
ใช่
อืม
ควันที่มันออกมาเนี่ยมันขุ่นๆเหมือนควันเวลาเราเผาอะไรสักอย่างอะแต่ว่ามันดูไม่แบบลอยขึ้นเหมือนควันที่เราเผา
ใช่ แต่ว่าน้ำแข็งธรรมดานี่คือแบบมันเห็นข้างในมันจะเริ่มแบบละลายเป็นน้ำแล้วเนาะ
ละลายแล้วก็จะไม่มีควันอะไรเลยใช่แล้วมันก็จะค่อนข้างใสเป็นเหมือนน้ำเปล่าเลย
ใช่ อืม
อืม
อันนี้ครับไทยคิดว่าน้ำแข็งแห้งเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ทำมาจากน้ำนะคะเพราะว่าหลังจากที่เราเห็นมันละลายมาเรื่อยๆเนี่ยครับมันดูจะไม่แบบออกมาเป็นน้ำเลยมันจะดูมาเป็นออกมาเป็นควันมากกว่า
อืมแบบเป็น
มันน่าจะทำมาจากแก๊สอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืมใช่ส่วนตัวน้ำแข็งธรรมดาก็คือแบบตอนนี้ก็คือละลายเป็นน้ำตามปกติเลยเนาะ
ใช่เหมือนที่เราเห็นกันปกติ
แบบต่างจากน้ำแข็งแห้งเลยอะ
อืมทีนี้ได้เวลามาหาคำตอบแล้วว่าความร้อนกับความเย็นอันไหนแข็งแกร่งกว่าถ้าพี่โต๊ดเอาไฟมาจุดที่น้ำแข็งทั้งสองแบบนี้ ไฟจะติดหรือเปล่า
ไทยคิดว่าไม่ติดหรอกครับเพราะยังไงความเย็นมันก็ต้องชนะความร้อนได้อยู่แล้วครับ
เฮ้ยแต่หนูว่ามันอาจจะติดแบบเดียวหรือก็ดับอะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะพี่โต๊ด
อืม ไปลองดูไหม
ไปครับ
ไปค่ะ
ไป จับตาดูให้ดีๆ
เฮ้ย ติดไหม
เฮ้ยเฮ้ยติดไหมติดไหมติดไหมมันดูเหมือนจะติดอะใช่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 
อุ้ย เหมือนจะติดเลยอะ
ติดไหม
ติดติดติด
ติดค่ะ
โหมันยังติดอยู่เลยอะใช่ใช่
มันก็ดูเหมือนติดดีเนอะ เฮ้ยแต่ว่า
ใช่ค่ะ
แต่ถ้ามันลงไว้ใกล้ๆน้ำแข็งเนี่ยมันจะเริ่มดับไหม
แต่ดูลักษณะ
เพราะเนี่ย ไฟมันก็ดูเล็กลงแล้วอะ
ไฟมัน ใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ว่าน้ำแข็งโดยรอบๆข้างๆมันก็บอกว่าละลายลงนะคะ
ตามไปด้วย
โอ้
เฮ้ย
อุ้ยดับแล้วอะค่ะพี่โต๊ด
ใช่ใช่ใช่มันดับแล้วอะ
ดับแล้ว โอ้ดับจนได้
โอ้เสียดายเลยค่ะ
นั่นน่ะสิโอเคไม่เป็นไรเราลองอีกหนึ่งสิ่งมา
ได้เลยค่ะ
1
มาวะ
2 3
ฮึด ติดไหม อุ้ยติดด้วย
เอ้
ใช่ใช่ใช่มันติดแต่ว่ามัน
ย
อุ้ยแต่แบบ
ดูน้อยมากเลย
เอาแล
เปลว้ไฟมันเล็กมากเลยอะค่ะ
ว เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยดับปะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
ดับไหม
เฮ้ย ดับไหม
ดับเลย
ดับเลยค่ะพี่โต๊ด
โอ้โห
ใช่ใช่ แต่ว่า
ดับเลยนี่สรุปว่าไฟดับครับ
ใช่ทั้งสองอันเลยเนาะ
ใช่ทั้งในน้ำแข็งปกติแล้วก็ในน้ำแข็งแห้งในการที่เราจะจุดไฟให้ติดได้เนี่ยต้องมีอุณหภูมิที่เหมาะสมด้วยถ้าอุณหภูมิไม่เหมาะสมจุดไฟยังไงก็ ไม่ติด ฉะนั้นแมตช์นี้ความเย็นชนะไป
เย้ โอ้ไม่เป็นไรค่ะรอบหน้าเนี่ยความร้อนต้องชนะความเย็นแน่นอนค่ะพี่โต๊ด
ไปดูกัน ไม่ว่าจะจุดไฟยังไงนะครับไฟก็แพ้น้ำแข็งแห้งครับเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับความเย็นเท่านั้นแต่มันเกี่ยวกับคุณสมบัติของก้อนน้ำแข็งแห้งนี้ด้วย
นี่คือถังดับเพลิงแบบแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เอาผ้าขนหนูมาปิดตรงปากที่พ่นควัน แล้วใส่ถุงผ้ามัดให้แน่น จากนั้นกดฉีดเครื่องดับเพลิงให้พ่นควันอัดใส่ถุงผ้า
โอ้ นี่ครับพอเปิดถุงออกมาเป็นก้อนสีขาวๆแบบนี้ครับน้องๆคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่าพี่โต๊ดเอาไปใส่ในน้ำ จับตาดูให้ดีๆ 1 2 3โอ้ควันออกมาเพียบเลย
ใช่แล้วครับน้ำแข็งแห้งคือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่นำมาอัดให้ควบแน่นจนกลายเป็นก้อนที่อุณหภูมิเย็นจัดติดลบ 79 องศาเมื่อนำก้อนน้ำแข็งแห้งมาวางในอุณหภูมิปกติมันก็จะระเหิดกลับกลายเป็นแก๊สเหมือนเดิม
เพราะฉะนั้นในบริเวณที่มีก้อนน้ำแข็งแห้งจะมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และมีอุณหภูมิที่เย็นจัดและมีออกซิเจนน้อยทำให้จุดไฟยังไงก็จุดไม่ติดครับ แต่ถ้ามีสารเคมีลึกลับ2ชนิดนี้ที่ทำให้เกิดการเผาไหม้แบบไม่ปกติก็จะทำให้เราสามารถเอาชนะแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และความเย็นได้
ใส่สารปริศนาลงไปในกล่องน้ำแข็งแห้ง จากนั้นจุดไฟแล้วรีบเอาน้ำแข็งแห้งปิดทับไว้อีกที
ว้าว มีไฟสะท้อนออกมาจากก้อนน้ำแข็งครับสุดยอดมากๆ
ต่อไปใส่สารปริศนาตัวที่2ลงไปในชามแก้ว แล้วใส่ก้อนน้ำแข็งตามลงไป คิดว่าเราจะจุดไฟในชามที่เป็นน้ำแข็งเย็นๆชื้นๆนี้ได้ไหม มาลุ้นกัน
1 2 3ว้าวเราก็จะสามารถจุดไฟในชามน้ำแข็งได้
สารปริศนาทั้งสองชนิดนี้คือลวดแมกนีเซียมและสารแคลเซียมคาร์ไบด์ที่มีคุณสมบัติสุดพิเศษ โดยแมกนีเซียมนั้นสามารถลุกไหม้ติดไฟได้โดยไม่ต้องอาศัยแก๊สออกซิเจน เพราะฉะนั้นมันจึงเผาไหม้ในก้อนแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แบบน้ำแข็งแห้งได้ ส่วนแคลเซียมคาร์ไบด์นั้นคือก้อนแก๊สที่จะทำปฏิกิริยากับน้ำ โดยมันจะคายแก๊สอะเซทิลีนที่ลุกติดไฟได้ออกมานั่นเอง ถึงเวลาชวนทุกคนมาสนุกในบ้านกันแล้ว วันนี้ Rangers จะนำเอาสิ่งที่รู้เกี่ยวกับเรื่องของความร้อนและความเย็น มาทำอะไรสนุกๆ ไปดูกันเลย
เอาล่ะเรามาเริ่มกันที่ความเย็นน้องเป็นไทยมาเล่นอะไรสนุกๆให้พวกเราดูเห็นนี่มีน้ำแข็งมีแก้วมีสีด้วย
ให้จะพาทุกคนไปทำการทดลองหรือว่าเป็นการเล่นที่เราจะใช้หลักการที่เกิดการปะทะความร้อนและความเย็นที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติเลยนะครับ
อ๋อได้แรงบันดาลใจมาจากสิ่งนั้นเลยเหรอ
อืม
ใช่ครับ
โอ
และทุกๆคนทั้งเพื่อนๆทางบ้านก็สามารถทำตามการทดลองนี้ได้อย่างง่ายๆเหมือนกันนะครับ
้ โอเคได้เลย
ได้เลยค่ะ
ขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะเทน้ำลงไปในแต่ละถ้วยนะครับ
ครับ
ใส่ประมาณพอๆกันนะ
โอเค
อ๋อประมาณนี้ใช่ไหม
ครับประมาณนี้โอเคครับ
ทั้งสองแก้วเลยป่ะครับ
โอเค
ครับทั้งสองแก้วเลย
มา
หลังจากนั้นนะครับ เราจะใส่สีผสมอาหารในแต่ละถ้วยประมาณ2หยดแล้วครับ
หนึ่ง สอง
สอง
หนึ่งสองโอเค
โอเคครับเราก็จะเขย่าเขย่าให้มันเกิดการเข้ากันนิดนึงนะครับ
โอเค
สีฟ้าๆกำลังดีเลยนะครับเนี่ย
สวยงาม
แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเอาฝามาใส่เลย แล้วก็คีบน้ำแข็งมาใส่เลยนะครับแล้วมาสังเกตกันดีกว่าครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
อ่าได้เลยค่ะ
โอเคครับ
อ่ะ
ใส่ไปเรื่อยๆเลยเนาะ ใช่ใช่
อืม
แล้วก็ใส่น้ำลงไปนิดนึงด้วย
โอ้เต็มเลยเนาะ
ปึ๊บ
ครับ
ไหนดูซิ
มันก็จะดูมีเป็นแบบหมอกจางๆเนาะ เนี่ยครับ มันเริ่มเกาะตัวเป็นก้อนแล้วนะครับ
โอ้เฮ้ยพี่โต๊ดคุ้นๆมากเลยอ่ะอันนี้คือหลักการในการเกิดเมฆใช่ปะ
โห
ถูกต้องเลยครับ มันเป็นหลักการที่ทำให้เกิดการปะทะของความร้อนและความเย็นทำให้เกิดเมฆครับ
โอเคเหมือนแบบว่าไอร้อนที่มันระเหยจากพื้นดินอ่ะลอยขึ้นไปเจอกับความเย็นในชั้นบรรยากาศกลายเป็นเมฆ แล้วของคอฟฟี่มีของเล่นอะไรมาอวดบ้าง
ของหนูนะคะเดี๋ยวจะพาทุกคนเนี่ยเพื่อนๆทางบ้านเนี่ยไปชมความพิเศษของความร้อนที่ไม่เหมือนใครค่ะอากาศร้อนเนี่ยจะลอยตัวสูงขึ้นค่ะ
เหมือนที่ควันตอนที่เราจุดไฟเนี่ยมันลอยขึ้นไปใช่ไหมครับ
อ่า
ใช่เลยค่ะเป็นไทย
โอเค
แจกกระดาษกันก่อนเลยค่ะคนละแผ่นเลยค่ะ
ได้ครับ
นี่แล้วก็จะให้ทุกคนเนี่ยวาดเป็นงูขดตัวค่ะ มาต่อมานะคะเราก็ ตัดงูของเราค่ะนี่กรรไกรขึ้นมาเลย
ให้เป็นงูใช่ไหม
ใช่ค่ะตัด
เราตัดเป็นขดๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
มา
ระวังตั้งไว้เพื่อที่จะให้มันลอยขึ้นไปเหรอครับ
ใช
เพราะว่ามันมีเทียนอยู่ข้างล่างใช่ไหมครับ
่ บอกว่าให้มันหมุน
โอ้
มัน
หนึ่งสอง
อุ้ยอุ้ย
หมุนแล้ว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 ไง
นี่นี่นี่
หมุนยังหมุนยัง
นี่หมุนแล้วค่ะพี่โต๊ด
อุ้ย หมุนแล้ว
เริ่มแบบหมุนสายๆแล้วเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็ที่หมุนอย่างนี้นะคะเป็นเพราะว่าเทียนเนี่ยมันมีความร้อนค่ะทำให้อากาศร้อนเนี่ยลอยตัวสูงขึ้นงูเราก็เลย
อืม
อ๋อ
หมุนอย่างนี้ค่ะพี่โต๊ด
อ่าเฮ้ย
เป็นอย่างนี้นี่เองครับ
เนอะ
งั้นเราลองเพิ่มเทียนอีกอันดีไหมคะ
ได้เลย
มา
โอ้ยหมุนเลยอ่ะ
อุ้ยดูดิ
ใช่ใช่ใช่
แบบพอใส่เทียนมากขึ้นใช่ไหมคะแบบความร้อนมันเพิ่มใช่ค่ะแบบ
แบบ มันก็แบบว่าหมุนเร็วขึ้นมากเลย
เออ
ผิวมากเลย
หนึ่งสองสามโว้
นี
พ่ลังหนึ่งสองสาม เห็นไหมเจ๋งอ่ะ
ไฟก็คือต้นกำเนิดของความร้อนและการเผาไหม้ จะต้องมีเชื้อเพลิง ออกซิเจน อุณหภูมิที่เหมาะสม ซึ่งไฟจะจุดติดง่ายหรือยากก็ขึ้นอยู่กับเชื้อเพลิงด้วย มีสารเคมีบางชนิดที่สามารถเผาไหม้ในความเย็นจัดได้ และความร้อนในธรรมชาติก็มักจะทำให้เกิดการเคลื่อนที่ของอากาศร้อนกลายเป็นลมร้อนที่ลอยขึ้น
ส่วนความเย็นนั้นคืออุณหภูมิที่ลดลงจนติดลบทำให้เกิดน้ำแข็งก้อนและน้ำแข็งแห้ง ถึงจะได้ชื่อว่าน้ำแข็งเหมือนกันแต่น้ำแข็งแห้งไม่ได้ทำมาจากน้ำมันทำมาจากแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์พอโดนความร้อนจะไม่ละลายแต่ระเหิดกลายเป็นแก๊สแทนแถมยังใช้ดับไฟได้ด้วยอีกนะ ความร้อนกับความเย็นต่างกันสุดขั้วแต่เมื่อมาปะทะกันในธรรมชาติก็ทำให้เกิดเป็นเมฆเป็นฝนหรือพายุได้น่าทึ่งใช่ไหมล่ะครับ โห
โว้ยหมดแล้ววันนี้สนุกเนอะ
หมดแล้ว สนุกมากเลยครับ
สนุกมากเลยค่ะ
และนี่คือปฏิบัติการสนุกที่พี่โต๊ดอาสาพาน้องๆมาค้นหาเรื่องราวที่น่าทึ่งและชวนให้มาผนึกกำลังคิดไปด้วยกันคราวหน้าพี่โต๊ดและเหล่าเรนเจอร์สจะชวนมาทำเรื่องสนุกยกกำลังสองอะไรกันอีกอย่าพลาดนะครับถ้าน้องๆทุกคนก็อยากเป็น
คิดเรนเจอร์ปฏิบัติการเด็กช่างคิด
Kid Ranger ปฏิบัติการในช่างคิด
เย้
เย้ ไปทำงูตัวใหญ่มากกว่าเดิมดีกว่า
มาคิดสนุกกันต่อกับคำถามนี้ ถ้าเราค่อยๆเทน้ำร้อนจัดและน้ำเย็นจัด ลงไปในโหลแก้วใบเดียวกัน จะเกิดอะไรขึ้น ส่งคำตอบมาที่ Facebook Fanpage ของรายการ Kid Rangers ผู้ที่ตอบถูก 3 คำตอบแรกจะได้รับของที่ระลึกเป็นแมสผ้าและสายคล้องจากทางรายการ ไปใส่กันให้เท่สุดๆไปเลย และอย่าลืมไปสนุกกันต่อที่ Kid Ranger Fanpage และเว็บไซต์ ThaiPBS Kids ด้วยนะ มีเรื่องเจ๋งๆ รออยู่ทุกวันเลย